สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับผมเราอยู่บน Toyota Fortuner พร้อมกับจอ Alpine รุ่นใหม่ใหญ่ที่สุดขนาด 11 นิ้ว ilx-f511e Plus ครับ เพราะเรา plus ความสามารถทางออนไลน์เข้าไปที่หน้าจอนี้โดยการสัมผัสแบบนี้ ซึ่งปกติความสามารถนี้จะไม่มีครับ เราดู YouTube Netflix ต่างๆ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องฟังก์ชันนี้กัน จอตัวนี้เป็นจอขนาด 11 นิ้วตัวใหม่นะครับ เราติดตั้งแบบให้มันดูสวยงามกับรถ Fortuner โดยที่ไม่บังตรงแอร์ครับ แอร์ยังคงผ่านได้ปกตินะครับ กดปุ่มทางด้านล่างก็ได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้จริงๆแบบ floating เนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้นะครับ ว่าอยากจะให้ระยะต่ำกว่านี้สูงกว่านี้เอียงแบบไหน เราสามารถเลือกได้ตามใจของเจ้าของรถนะครับผม จอขนาดใหญ่เนี่ยดีมากๆครับ คือขับรถเนี่ยโหมองเห็นทุกอย่าง ปุ่มกดไอคอนใหญ่มาก กดยังไงก็ไม่พลาดครับเนี่ยช่องสัญญาณ FM เนี่ยขนาดใหญ่เต็มนิ้วฮะนิ้วผมขนาดนี้ยังกดง่ายครับ กดลงมาครับ อยากจะเข้าฟังก์ชันไหนสามารถกดได้เลยครับ Bluetooth ต่างๆ ที่สำคัญครับฟีเจอร์ใหม่ตรงนี้ครับ นี่กดด้านล่างลงมา สามารถเข้าโหมดปรับเสียงทั้งหมดได้ด้วยแค่ไอคอนเดียว อยากปรับ phase balance ทำได้เลยครับ อยากกลับไปส่วนของ MX Player กดได้ครับ มี Equalizer เลือกได้ครับนี่ไหมกดง่ายมาก มี Crossover สามารถเลือกได้ครับลองแตะ Crossover หน่อยนะแบบนี้นะครับ Time Alignment ทำได้เลยตรงนี้นะครับ ง่ายๆ แล้วก็มีในส่วนของ Bass Engine SQ อยากปรับเบสกดปรับแหลม กดได้เลยครับ นี่ Adjust ได้ ปรับ Subwoofer กดได้เลยเห็นสถานะในส่วนของโบแบตด้วยนี่คือการปรับเสียงที่ง่ายสุดนะครับ ตั้งแต่เคย Alpine ทำมาเลยนะครับ กดทีเดียวลงมาเห็นทั้งหมด แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆ เช่น HDMI in นะครับ เครื่องนี้รองรับ Bluetooth นะครับ ในส่วนของ LDAC ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยรองรับในการเล่นของ Hi-Res สามารถเล่นผ่าน thumb drive ได้นะครับ มี CarPlay แบบ Wireless มี Android Auto นะครับ เรียกว่ามาครบครันเลยทีนี้ไฮไลท์ผมข้อหนึ่งก็คือจะมีตัว CarPlay Plus ของผม และมี HDMI เดี๋ยวเราเล่าตัวแรกก่อนนะครับ กดเข้าไปครับ นี่จะเป็นไอคอนแบบจอ Android เลยเราสามารถเข้า YouTube ได้เลยครับแบบนี้นะครับเลื่อน scroll ได้นะครับแบบนี้ หรือกดออกมาครับ ผมเข้าไปส่วนของ Netflix ครับ นี่แบบนี้ครับ หรือจะไปเป็น Google Map ก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแบบนี้ออกมานะครับ มาดู YouTube กันครับ นี่ผมลองชิมตัวนี้ก็ได้ครับลองเป็นลองพิมพ์คำนี้4K HDR นะครับอยากให้ดูเรื่องของสีสันของจอตัวนี้ครับ คือตัวนี้จอเป็นแบบ HD นะครับแต่ว่าสีสันที่ออกมาในสวยงามมากๆ ลองดูครับเต็มตา นี่ครับ เห็นไหมครับ สีสันสวย งดงามมาก นั่งตรงนี้ผมบอกเลยครับ เห็นทั้งคันนั่งเบาะหลังยังมองเห็นเลยนะครับ มองง่ายๆเลยนะครับ นี่คือความสามารถของการ plus ความสามารถระบบ Android เข้าไปผ่านการใช้ของ CarPlay แบบนี้ครับผม และอีกหนึ่งฟังก์ชันของ Alpine ที่เป็นไฮไลท์มาก ๆ คือ HDMI in กับ out นะครับทำให้เราสามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกพ่วงเข้ามาได้ จริง ๆ AUX ก็ยังมีอยู่แต่ในปัจจุบันเนี่ยผมว่าการต่อด้วย HDMI ภาพคมชัดมากกว่าแบบนี้ครับ เราสามารถต่อในส่วนของอุปกรณ์ภายนอกอย่างผมต่อตัวกล่องตัว Google TV เข้ามานะครับ เราสามารถสั่งงานผ่านจากรีโมทได้เลยนะครับง่ายๆมากๆ แล้วถ้าเกิดใครมีจอด้านหลังนะครับ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ต่อเป็น out ออกไปรับชมพร้อมกันได้ การใช้งานครับผ่านจากรีโมทเนี่ยจริงๆ แล้วบนรถค่อนข้างสะดวกนะครับ เพราะว่าเวลาเรากดเนี่ย เวลารถเคลื่อนตัวครับการจิ้มบนหน้าจอขนาดใหญ่อาจจะไม่สะดวกแต่ใช้รีโมทเนี่ยพอรถเคลื่อนตัวเนี่ยเราสามารถกดง่ายมากๆครับแบบนี้ผมจะไป Netflix ก็กดได้เลยนะครับนี่คืออีกหนึ่งความสามารถของตัวจอของ Alpine ที่รองรับ และแต่ว่าใครสะดวกเล่นแบบไหนครับเป็นแบบ plus จิ้มบนหน้าจอก็ได้ หรือจะผ่านแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับผม และนี่คือความสามารถของ Alpine รุ่นใหม่ล่าสุดขนาด 11 นิ้วที่มีฟีเจอร์ใหม่อัดแน่นที่แฟน Alpine เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องห้ามพลาดจริง ๆ ครับ เขายังมีจอขนาดเล็กแบบ 9 นิ้วและ 7 นิ้วให้เลือกด้วยนะครับ โดยฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยเหมือนกันเป๊ะต่างกันแค่ขนาดหน้าจอเท่านั้นนะครับผม ถ้าใครชอบคอนเทนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ กด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจาก Humming Car Studio ครับผม สวัสดีครับ